ครับกราบสวัสดีช่วงเช้าของวันที่ 25 มกราคม พ.ศ. 2568 กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกๆท่านครับกาสารชิวนี้กาสีนำพาพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่าน มาเลือกซื้อเลือกชมงัวไปเลี้ยงกันครับพี่น้องครับก็มีมากหนาหลายตาหลายราคาครับพี่น้องครับแต่ทั้งนั้นทั้งนี้ช่องเฮานี่บริการส่งฟรี200 กิโลเมตรแล้วก็เก็บเงินปลายทางด้วยครับพี่น้องครับ นอกเหนือจาก200 กิโลเมตรถ้าพ่อแม่พี่น้องเอาหลายโตหลายโค้มขึ้นไป ก็พูดคุยกันได้เรื่องระยะทางครับพี่น้องครับ มีทั้ง ราคายกชุดราคาแยกด้วยครับพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะกล่าวเป็นชุดไปชุดไปเดี๋ยวผมจะร่วมให้ด้วยครับพี่น้องครับ เพื่อบ่เป็นการเสียเวลา กฎกติกาทางข้อครับพี่น้องครับอย่าโทษเหรียญโทษตัวโทษต้มกันอย่าโทษความสะใจนะครับพี่น้องครับมั่นใจว่าเจ้าของซื้อได้โทรมาหาผมได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 065-207-6884 พิกัดของคอกวัวตั้งอยู่ตำบลบ้านฝางอำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดเลยครับพี่น้องครับบริหารคำว่าเมืองงัวครับ ขอเรียกว่าชุดที่หนึ่งนะครับมันจังสิเมืองเข้าใจง่ายครับพี่น้องครับชุดที่หนึ่งเป็นงัวลูกผสมบามัน อายุ10 เดือนถึง12 เดือนครับพี่น้องครับเป็นตัวแม่และตัวผู้นะครับเมืองตัวแม่ครับพี่น้องครับ ตัวแม่นี่เสียอายุ11 เดือนครับพี่น้องครับส่วนสูงกับเมตร15นี่แหละครับพี่น้องครับบวกลบเด้อครับพี่น้องครับ นี่ครับ เป็นลูกผสมบามันแม่สิเป็นไทยกลางบ้านเฮานี่ครับ พ่อก็เป็นบามันไทยไงประมาณนี้ครับ นี่ครับ ผู้ใดหางัวสาวรุ่นเลี้ยงนะครับ ส่วนทรงองเอวกะ ถือว่าพ่อเลี้ยงแหละครับพี่น้องครับ ในเกณฑ์ราคาหลักพันเนาะครับควรครับลูกผสมบามันตัวผู้ อายุ11 เดือนบวกครับพี่น้องครับ นี่ครับสูงกันเลยเมตร15บวก น้ำลึงดีแข้งขาดีครับพี่น้องครับ นี่ครับ ตัวนี้ครับพี่น้องครับ สำหรับชุดที่หนึ่งเอาไป 14,000 บาทนะครับสนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นครับพี่น้องครับ 14,000 บาท นี่ครับตัวผู้ครับ แข้งขาใหญ่กระดูกใหญ่ดีครับพี่น้องครับ นี่หน้าตาดีครับ วันนี้มองชุดที่สองครับพี่น้องครับ ชุดที่สองประกอบด้วยงัว3 ตัว แม่ลูกเมียงัวลูกแรกกับงัวผู้อายุ5 เดือนครับงัวผู้ ไทยไงเฮ้านี่ครับพี่น้องครับนี่ครับตัวขาวนี่ เดี๋ยวมึงตัวผู้ครับ นี่ครับตัวขาวบดนี่นะครับ นี่เห็นชัดเห็นอิสระของการกินการเดินของงัวครับพี่น้องครับ เพื่อการตัดสินใจพ่อแม่พี่น้องสิได้ง่ายขึ้นเนาะครับ นี่ครับตัวผู้นะครับชุดที่สองนี่มันมี3 ตัวครับ ก็แม่ลูกเมีย สายพันธุ์เพิ่นแม่ไทยกลาง ไทยกลางพาชะโลเล่เหรอครับพี่น้องครับ พ่ออาจสิเป็นเล่แม่สิเป็นไทยกลาง นี่ครับ ขอเรียกว่าแม่ไทยกลางเล่เนาะครับพี่น้องครับ เล่มันก็ย่อมมีหน้าด่างหางดอกเป็นธรรมดาครับนี่ครับแต่ว่ามันสอดเด้อครับพี่น้องครับ หน้าขาวหางขาวครับพี่น้องครับงัวพาเลงอ่ะจะประมาณนี้แหละครับ ลูกสาวอายุ5 เดือน แม่ทับเราด้วยครับได้2 เดือนกว่าเอาไปรุ่นทวงเอาอันนี้ข้อมูลชัดเจนจากเจ้าของเก่าครับผมก็ไม่ได้ตรวจครับแม่สูง130บวกลบ2ครับพี่น้อง สำหรับชุดที่2งัว3ตัวนี่ เอาไป19,000 บาทพ่อครับพี่น้องครับ สนใจก็โทรตามที่เบอร์ผมเก้าไว้ข้างต้นเด้อครับพี่น้องครับ บัดนี้ ในกรณีพ่อแม่พี่น้องยกชุดที่1ชุดที่2ใส่กัน งัวทั้งหมดนี่5 ตัวครับพี่น้องครับ5 ตัวก็เอาไป หันราคาลงให้ครับเอาไป32,000 บาทพ่อครับถ้ายกชุดเด้อครับพี่น้องครับชุดที่1ชุดที่2ผ่านไปครับพี่น้องครับ บัดนี้มามึงชุดที่3ครับ ก็เป็นแม่ไทยกลาง ลูกผสมบามันสวยๆชุดซี่โตแม่ลูกเมีย2โคมครับผมก็ลงไปหลายคลิปแล้วครับพี่น้องครับพี่น้องก็ต่อมาหลายแต่ว่าต่อยังท่านไหนเลยราคากันครับบางคนให้ราคาดีอยู่แต่ว่าบ่ให้ค่ารถมันก็ไปส่งบ่ได้ครับพี่น้องครับ ผมกล้าท้าการันตีเลยงวดที่ผมลงไปนี่ ผมขายให้นี่คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนครับเอาเมืองชุดที่3ชุดสุดท้ายครับ ขายยกในราคา30,000 บาทเป็นงวดแบบไหนครับพี่น้องครับนี่ครับเป็นแม่ลูกเมียลูกตัวที่2แม่135บวกลูกสาวอยู่2 เดือนกว่าแม่เป็นสัตว์นะครับตัวนี้แหละครับเป็นสัตว์แต่ว่าท่านได้ผสมครับพี่น้องครับจับใบไงจูงไงครับมึงบักเขาได้ครับ เดี๋ยวเปิดมึงคนกับว่าเปิดมึงเฉวให้นะครับเฉวคมกัดมือคนละครับพี่น้องครับ นี่ครับ เห็นเฉวชัดๆเลยครับพี่น้องครับ ให้มันชัดๆครับพี่น้องครับเพื่อว่าเป็นการตัวพี่ตัวน้อง นี่ครับลูกสาวสวยๆนี่ครับ ลูกสาวตัวน้อยนี่ครับตัวสวยๆนี่ครับ ย่างไปหุ่นไป นี่ครับกับแม่ลูกเมียคมนี่ลูกงัวลูกแรก แม่135บวกนี่ครับ งัวบวกครบเครื่องทั้ง2ตัวแล้วครับพี่น้องครับ นี่ครับลูกสาวสวยๆลูกสาวหัวโล้นแม่หัวโล้นกันนี่ครับคมนี่ครับ ลูกสาวตัวใหญ่ตัวออกหนาเด้อครับ นี่ครับเงิน30,000 บาทครับได้ งัวแม่ลูกพ่อเลี้ยง2โคมครับพี่น้องครับในกรณีพ่อแม่พี่น้องแยกก็โคมละ17,500ครับ ผมเอาง่ายๆแต่ว่า พอสั้นๆแต่ว่าเข้าใจง่ายไหมครับพี่น้องครับ นี่ครับฝากไว้เป็นแนวทางนะครับพี่น้องครับ สียกสีแยกชุดใดใส่กันก็โทรมาได้ตลอด24 ชั่วโมงครับ โทรมาเถอะครับผมไม่ได้รับเดี๋ยวผมโทรกลับเองด้วยครับพี่น้องครับบางที่ก็ บ่ได้ถือโทรศัพท์เหมือนมือเนาะครับพี่น้องครับ นี่ครับหรืออยากวิดีโอคอลมาชมกับ เบอร์ไลน์ผมเบอร์ที่บอกไปข้างต้นเหรอครับพี่น้องครับก่อนสีวิดีโอคอลมากก็โทรมาก่อนไลน์บ่เด้งครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับกราบสวัสดีครับ